ทำสวนเตรียมเกษียณวันนี้ มาอยู่ที่ตลาดไก่คู่อีกแล้วนะคะ ร้านประตูน้ำค่ะ จำหน่ายกระถางหินแม่น้ำ น้ำพุน้ำล้นนะคะ พวกตุ๊กตาแล้วก็วัสดุตกแต่งสวน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลยค่ะ กระถางที่นี่ก็ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนำไปปลูกต้นไม้ เท่าที่ดูราคาไม่แพงนะคะ เดี๋ยวจะไปดู อย่างอันนี้ 12 นิ้ว 110 บาทค่ะ อันนี้ 250 10 บาทก็มีนะคะ เราจะไปดูชิ้นที่ราคาไม่แพงกันค่ะ นี่กระถางต่างๆค่ะ กระถางโรมันก็จะเป็นตัวนี้ อ้าวไม่ใช่ กระถางโรมัน อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ กระถางโรมัน มุมนี้จะเป็นราคาย่อมเยาค่ะ 35 บาท ไม่แพงเลยค่ะเพื่อนๆ 45 บาท เอ๊ะ แต่ทำไม 45 ดูเล็กกว่า 35 ดูจะเล็กกว่านะคะ นิดหน่อย นี่ถูกมากเลยค่ะเพื่อนๆ 4 ใบ 100 นะคะ ถ้า 1 ใบ 30 บาทค่ะ อันนี้ 25 บาท ใบละ 8 บาทก็มีค่ะเพื่อนๆ ใบละ 8 บาทค่ะ แล้วก็มีตะกร้าสำหรับปลูกต้นอ่อนผักบุ้ง อันนี้ใช้ปลูกต้นอ่อนผักบุ้งค่ะ ส่วนอันนี้เป็นถาด 25 บาท ถาดหลุมค่ะ 15 บาทเองค่ะเพื่อนๆ ถูกมากเลยค่ะ ส่วนอันนี้ใช้สำหรับเพาะต้นอ่อนทานตะวันนะคะ ถามราคาแล้วใบละ 50 บาทค่ะ โซนนี้ อันนี้ 10 บาท วันนี้ซื้อกระถางไซส์นี้ไปค่ะ 10 บาท จะเอาไปปลูกผักบุ้งค่ะ จะไปปลูกในน้ำ 10 บาทถูกมากเลยค่ะ แล้วก็มีตะแกรงนะคะที่น่าสนใจ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ วันนี้ซื้อไป 10 อันค่ะ 210 บาท ตกชิ้นละ 21 บาท ซึ่งเคยไปซื้ออันละ 40 ค่ะ ตอนนั้นซื้อมา 4 อัน 4 4 16 แต่ที่นี่ต้องยกแพ็คนะคะ 10 ชิ้น 210 บาท อันนี้วันนี้ที่ซื้อไปจะเอาไปดัดแปลงทำที่วางกระถางนะคะ เพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ มาเลือกชมดูได้ค่ะ ที่ตลาดไก่คู่ เยอะมาก ราคาถูกนะคะ ถ้าท่านใดผ่านไปนครนายกหรือมาแถวคลอง 13 14 ค่ะ ก็สามารถมาแวะตลาดไก่คู่ได้ ส่วนตัวจะแวะบ่อยค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากช่องคุณครูปั่นปลูกทำสวนเตรียมเกษียณด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ไปสวนกันต่อนะคะ วันนี้ก็จะไปสวน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ